นานนานแค่ไหนที่คำว่ารักไม่ได้ทำงาน Welcome to Homeless Run Display Harvest to Stream นะคะอันนี้เป็นสถานที่ในป่านะ เป็นสถานที่ในป่านี้ เดี๋ยวจะพาเดินดูนะคะ ไปเร็ว Tony ก็จะ enjoy jogging เป็นพิเศษนะคะ ถ้าร้อนน้องก็จะไม่มา ฮัลโหล รัชนีกร สวัสดีค่ะ ใช่ไหมคุณรัชนีกร จำเริญเศรษฐ์สวัสดีค่ะ ไปเดินเร็วๆลูก ไปเร็วๆเออ เดี๋ยวก็ค่ำก่อนเนี่ยจะได้ไปถึงไหนไหมเนี่ย jog เร็วๆ จุบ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 จุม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 ไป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  jogging jogging ไป walk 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 นานนานนานแค่ไหนที่คำว่ารักไม่ได้ทำงาน จนเกือบลืมไปเหมือนกัน ว่าการคิดถึงใครมันเป็นอย่างไร มีแต่ความอ้างว้างที่เดินร่วมทางกันมาแสนไกล อยากมีคนคอยเข้าใจ ไปแล้ว Let's go ฮึบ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 จ็อกกิ้งในป่านะคะจ็อกกิ้งในป่ากับ Tony ไป Let's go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  Hurry up hurry up ไปเดินดีๆ ลูกเดินดีๆ เร็วๆ ไปไป เดิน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  จะไปต่อหรือจะกลับบ้าน Do you wanna go back home or you wanna continue? ว่าไง You wanna go back home or wanna go continue? Wanna continue ก็ let's go. อันนี้ก็จะเป็นแก่งนะคะ ไป เดี๋ยว stay ก่อนมามีอุ้มเอานะเดี๋ยวมามีอุ้มนะคะ โอ้เชิญเดี๋ยวต้องอุ้มค่ะ ต้องอุ้ม เพราะว่าน้องตัวเล็ก เดี๋ยวเปียก up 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 นี่บรรยากาศ สวยงาม ไป ไป let's go, let's go, let's go, let's go. พึบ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 